สวัสดีครับ เทรนเนอร์วิก Trainer Climax ของทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Trainer Climax รายการที่จะทำให้ผู้หญิงรู้ลึกรู้จริงเรื่องบนเตียงมากกว่าเดิมนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยนะครับ คุณจ๋าชลิตา สาวผู้คร่ำหวอดในวงการโฆษณาและเป็นสาวฮอตคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะเวั
สวัสดีคร บ รู้หรือเปล่าว่าวันนี้พี่เชิญมาพูดเรื่องอะไร
ไม่รู้เลยค่ะโดนหลอกมา
<laughs> ใครก็ไม่รู้ไปหลอกน้องจ๋ามานะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็แบบว่าเดินหลงๆมาอืม
อ่ะพูดหัวข้อก่อน หัวข้อของพี่วันนี้นะ
ค่ะ
ชื่อว่า เล้าโลมให้เล้าใจ โอ้
อืมอันนี้คือพี่บิ๊กจะมาสอนจ๋าใช่ไหมคะ
อ่ะอันนี้คือถนัดหรือเปล่า
โอ้ยไม่ถนัดเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย น้องจ๋าบอกไม่ถนัดนะฮะแต่ผมเชื่อว่าในความ
เป็นสายอินโนอินโนมากอืม
innocent ของน้องจ๋าเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่
โอ้โห
เหมือนกับลุคของเธอในวันนี้ที่มีความเซ็กซี่เบาๆ เออ อยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกใจสั่นตัวสั่นเลยนะฮะ
ค่ะ สั่นมาก
เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ พูดถึงคำว่าเล้าโลมเนี่ย อืม ผมถามแบบตรงๆเลยนะไม่มีอ้อมค้อมนะ
ค่ะ ได้เลย
ในฐานะผู้หญิงเนี่ย
ได้เลย
ชอบไหมเวลาถูกเล้าโลมหรือ foreplay
เอาจริงๆชอบนะแต่ว่าผู้หญิงทุกคนอะชอบที่จะมีเหมือนกับเวลาของความโรแมนติกเราเราเรามองเรามองความเล้าโลมว่าเป็นความโรแมนติก
อืม
ถ้าผู้ชายคนไหนใช้เวลาตรงนี้กับเรา
take time กับการเล้าโลมอ่า
take time กับการเล้าโลมอะมันมันก็เหมือนกับว่าเขามองว่าเราสำคัญ
อ่า
อ่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราเราเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนก็จะรู้สึกเช่นเดียวกัน
มันเหมือนให้เกียรติผู้หญิงด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
อืม
เยอะเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันก็น่าเบื่อเนาะ
อืม อืม
บางทีมันก็ไม่มันก็ไม่ได้แบบว่าคือให้มัน right time right timing
สำหรับจ๋าเนี่ยนะฮะ อ่ะ สมมุติว่าไปเดทกับผู้ชาย
อืม
ต้องประมาณเดทไหนเราถึงจะเปิดโอกาสให้ผู้ชายแบบเล้าโลมเราได้
คือเดทแรกๆอ่ะบอกเลยว่า
No
no
เออเป็นผู้หญิงต้องไว้ตัวอย่างนี้
no เพราะว่า เรา
<laughs>
พูดไปคือไม่ไม่แต่ว่าความจริงอ่ะในเดทแรกๆเราก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเวลาของการเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆมากกว่าในเรื่องของ
เออ นิสงนิสัยความเข้ากันได้
นิสงนิสัย ใช่ก่อนที่มันจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยคือมันก็จะมีผู้หญิงอย่างอย่างผู้หญิงยิ่งผู้หญิงสมัยเนี้ยเวลาเขาจะเลือกผู้ชายแล้วเขาคงมองว่าแบบเอ้ยการที่เรารู้สึกว่าเรามี intimacy หรือว่ารู้สึกว่าคนนี้มัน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 ดึงดูดใจเราอ่ะมันมันคงไม่ได้แค่รูปรูปร่างอย่างเดียวมัน
อืม ไม่ใช่แค่เจอกันครั้งแรกเนาะ
ความคิดการดูแลหรือว่าการได้ยิ่งรู้จักเขายิ่งรู้สึกโอ้โหแบบ
อืม เออ
เซ็กซี่อ่ะมันมันไม่ใช่แค่ลุคอย่างเดียวเนอะมัน
เอานี้ไงสมมุติว่าถ้าเดทกันครั้งแรก
อืม ค่ะ
แล้วผู้ชายแบบถึงตัวเลยแบบมีการจับ
แล้วลมเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มีการ
ต่อย
<laughs>
ต่อยมันค่ะต่อยมันเออ
เอออ่ะแล้วสมมุติว่าตรงกันข้าม ถ้าสมมุติเราไปเดทกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วแบบโหมันถูกสเปค
อ่า
มันตรงจริตเรามาก แล้วเราอยากจะเป็นฝ่ายทัชเขาอยากสัมผัสเขาเนี่ย
เออ
มีไหมเคยมีไหมในชีวิต
มันมีมันก็มีเหมือนกันบอกว่าแบบอืมไม่ make a move ไม่ไม่ไม่เดินหน้าสักทีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออซึ่งเราต้องการไงแล้วเราเราทำยังไงเราทำยังไง
เราเราก็ เราก็เราก็อาจจะมีแบบ
อ่ะสมมุติพี่เป็นผู้ชายคนนั้น
อ่ะแต่เอาจริงๆนะเอา
พี่เป็นผู้ชายคนนั้น พี่ก็คุยกับหนูอยู่แล้วพี่ก็เขินเขิน
อ่ะ เราเราก็อาจจะวางมือวางมือใกล้ๆพร้อมนะพร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยให้รู้แบบว่ารู้ตัวให้รู้ว่าแบบว่า
เออ <laughs> เอาเอาไหล่มาชนนิดนึงเอาไหล่ชนแล้วก็ยังเฉยๆอยู่ซื่อบื้อซื่อบื้อ
โอ open นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ที่ที่ช่วยได้ที่สุดคือความจริงเอาถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเขาแบบซื่อบื้อจริงๆซื่อบื้อ
แค่นี้เขานั่งกอดอกอย่างเงี้ยเขานั่งกอดอก
ซื่อบื้อมากอะซื่อ
ดูหนังกันแล้วนั่งกอดอกเงี้ย
แอลกอฮอล์ตัวช่วยได้
<laughs> เราต้องมีตัวช่วยนิดนึงไง
แอลกอฮอล์คือคำตอบ
มีการดริงก์นิดนึงอ่า
ใช่ ผู้ชายเวลาแอลกอฮอล์แล้วเราเนี่ยสามารถอ้างแอลกอฮอล์ได้ทุกอย่างไม่ผิด เมื่อถึงวันนั้นหมายถึงว่าแบบว่าสมมติว่าแบบ
หนูเมาค่ะ
เฮ้ยเมื่อคืนเรา
ไม่ใช่หนูค่ะ
เมื่อคืนเราพี่วิกเมื่อคืนจะทำอะไรไปอ่ะจะไม่รู้ตัวเลยนะมันเมามากจริงๆแต่กูรู้ทั้งหมดเลยนะจริงๆ
เออ พี่พี่เคยเจออย่างนี้นะ พี่นั่งกอดอกไง
เออ อ่ะ
เออ แล้วเขาแบบเขาเขา
เออ ทำไมพี่ต้องนั่งกอดอกเดี๋ยวก่อนต้องถามก่อน
ก็คือไม่ค่อยชอบมาก
ไม่ชอบเหรอหรือว่าอะไร
ชอบประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็เก๊กๆนั่งดูหนังแล้วเรานั่งกอดอก
นี่ไง อ่ะ อ่ะ
เขาก็แบบเอาแขนลอดเข้ามาเลย มาเกาะแขนเราอย่างนี้อ่า
อื มแล้วพี่ทำไง
ก็เกาะก็เกาะอยากเกาะก็เกาะ
แล้วหลังจากนั้นคือมีความรู้สึกว่าแบบดีกับเขามากขึ้นไหมในการในใน behave ในสิ่งที่เขาทำกับเราอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าเราเป็นผู้ชายแล้วเราถูกผู้หญิงรุกก่อนนะ
เออ อ่า
ในความรู้สึกพี่นะ ไม่รู้ผู้ชายคนอื่นเขาอาจจะเป็นคนดีเขาอาจจะไม่คิดเหมือนพี่ไง
อืม
แต่ถ้าพี่พี่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่เหนือกว่าแล้ว
อืมอืมอืม อ่าแล้วเขาเริ่มเข้าหา
ถ้าเขาเริ่มก่อน ถ้าเขาเริ่มก่อนแปลว่าเขาชอบเรามากกว่าที่เราชอบเขา ในความรู้สึกพี่
อันเนี้ย อันนี้อันนี้แอบถามอยากรู้ถามแทนผู้หญิงทุกคนว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้พี่พี่วิกรู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้เปรียบใน
อ่า อ่า เออ มันจะเป็นอย่างนั้น feel นั้น
ฉันจะทำไงกับเธอก็ได้หรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่าถึงขั้นนั้นหรือเปล่า
ถูก ถูก
ฉันไม่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรอย่างนั้น
ดุยจริงเหรออ๋อโอเค
เพราะว่าถ้าถ้าเขาเริ่มก่อนแปลว่า เอาง่ายๆภาษาชาวบ้านนะ
อ่า
ถ้าเราเป็นฝ่ายที่นิ่งเฉยอะแล้วเขาเริ่มก่อนเริ่มจับตัวเราก่อนหรือมาสัมผัสอะไรเราก่อนเนี่ย
อืม อืม
เราจะรู้สึกว่า เขาอยากได้เรา
อืม
มันจะไม่ใช่ว่าเราอยากได้เขา แต่เขาอยากได้เรา แล้วเราจะรู้สึกว่าเราอยู่เหนือกว่าแล้ว
เออ
ทีเนี้ยเราคุมเกมแล้ว ผมว่าผู้หญิงก็เป็นเหมือนกัน
อืม
พี่ว่าผู้หญิงเป็นเหมือนกัน
ก็เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
คือถ้าผู้ชายพยายามจะทำสัมผัสตัวหรือเข้าหาเนี่ย
ใช่
ผู้หญิงก็จะเหนือกว่าแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราส่วนใหญ่ผู้หญิงอะจะมักมักจะรอให้ผู้ชายเป็นฝ่ายจู่โจม
อืม อ่า
เป็นฝ่ายแบบว่าเดินเกมมากกว่าที่แบบว่าตัวเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นฝ่ายเดินเกมเนี่ยผู้หญิงจะรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า แพ้
เสียเปรียบในทุกทาง
แพ้ไหมเป็นเป็นแพ้ชนะไหม
แพ้แพ้อยู่แล้วทุกทางอืม
แพ้ไง เออนะเหมือนกันนะผู้หญิงผู้ชายจริงๆเราก็เหมือนเหมือนกันนะ
อืม เหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกันค่ะ
อ่ะอีกอันหนึ่งที่พี่อยากรู้จ๋านะอันนี้จ๋านะไม่เกี่ยวกับผู้หญิงคนอื่นนะ
ค่ะ อุ้ย ทำไมอย่างงี้
จ๋าชอบเป็น
เป็นเรื่องที่ได้ยินมาไม่ได้เหรอเพื่อนเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเป็นฝ่ายเล้าโลมหรือถูกเล้าโลม
ชอบเป็นฝ่ายถูกเล้าโลม
อืม
อืม
ก็คือให้ผู้ชายเริ่มก่อน
เป็น master
ผู้ชายเริ่มก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ใช่เดทแรกแน่นอน
master แบบว่าเออ ไม่ใช่เดทแรกแน่นอน เพราะว่าเราคิดว่าบางที อะถ้าพูดถึงว่าเรา
เดทแรกมันต้องให้เกียรติกันเนาะ
เราไปถึงจุดจุดคำว่าเล้าโลมเราเนี่ย เราเรามองว่ามันอาจจะไปถึง stage ของการแบบว่าไปถึงจุดนั้นขั้นขั้นพิเศษ
จับมือ ลูบไล้
อะ
หอมแก้มจุ๊บปาก
อันเนี้ยเรา เราคิดว่าเป็นเป็น อาจจะไม่ถึงขั้นเรียกว่าเล้าโลม อาจจะเป็นเหมือนว่าเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็น
อา หยั่งเชิงเปล่า?
เป็นเออเป็นหยั่งเชิง เป็นการเดทเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการเล้าโลมมันถึงว่ามันถึงว่ามันอยู่ในจุดที่กำลังจะไคลแม็กซ์มากกว่าอันเนี้ยในในในความรู้สึกอะนะ
อืม อืม อ๋อ เล้าโลมคือว่าเราต้องขึ้นเตียงแล้ว
ใช่
อา
อะไรอย่างนี้ ถ้าเรามองว่าในจุดเนี้ย ผู้ชายควรเป็นฝ่าย play game
อืม
แบบ lead เป็นคน lead
อา
ในตรงนี้
อะทีนี้พี่มีคำถามต่อไปว่า สมมุติถ้าจ๋าไปเจอผู้ชายที่ อะ สมมุติไปเลยไปแล้วนะเลยเดต
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปแล้ว ถึงเวลาที่แบบ เฮ้ย เราคิดว่าเราจะต้อง ขึ้นเตียงกับคนคนนี้แล้ว ถ้ายูเป็นฝ่ายที่ต้องเล้าโลมเขาอะ
อืม
เออ เรามีเทคนิคหรือวิธีอะไรไหม
อุ้ยไม่เคยอ่ะ
เรามีเทคนิคหรือวิธีอะไรไหม?
เออส่วนใหญ่อ่ะ เราจะ
สมมุติก็ได้อะสมมุติสมมุติถ้าสิ่งที่เราอยากทำ
อ่ะอ่ะสม
เราไปเจอผู้ชายคนเนี้ยโอ้โฮแม่งน่ากินว่ะ
โอเค
มันใช่มากเลย มันตรงสเปกทุกอย่างเลยแต่เขานิ่ง
สมมุติว่าแม่งน่ากินแล้ว สมมติว่าน่ากินน่ากินแล้วเราเราได้กันไหมยัง
<laughs> อะสมมุติอันนี้สมมุติม ยังสิ ยัง ยังเรายังไม่เคยอะไรกับเขาเลย
<laughs> ยังไม่ได้ อ๋อ
แต่ว่าเราอยากกินเขา แต่เขาไม่เริ่มสักที เขาแบบเดตกันมา สิบ ครั้งแล้วเขายังนิ่งอยู่ อย่างเงี้ย พระอิฐพระปูน
เราจะมี เราจะมีวิธีไหนที่จะหลีกเขา
<chuckles> เราจะมีวิธีไหนที่เราจะ guideline หรือแบบเทคนิคเรามีไหม?
จริงๆอ่ะเราเราอ่ะ
หรือเพื่อนเล่าให้ฟังก็ได้อะ <laughs>
คือ เราก็จะมี way ที่แบบว่าอย่างสมมติว่าเราก็จะแบบว่าดูว่าเขาเป็นผู้ชายสไตล์ไหนก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญกับผู้หญิงทุกคนนะในการที่แบบว่าผู้ชายแต่ละคนอย่างผู้ชายสไตล์พี่วิก
อืม อืม อืม
กับผู้ชายสไตล์ผู้ชายอีกหลายคนเนี่ยก็คือ
ถ้าพี่พี่ไม่ปล่อยให้หนูรอหรอก
ใช่ <laughs> คือผู้ชายบางคนเนี่ยก็คือแบบว่าโอ้โหแบบ
<laughs>
จู่โจมมากๆหรือว่า
เออแต่มันจะมีพวกขี้อายไง นิ่ง ๆหงิม
มันจะมีผู้แบบว่า
ๆ สนิมสร้อย
ใช่ ถ้าคนที่ขี้อายเราอาจจะต้องเป็นคนที่เดินเกมเราอาจจะแบบว่าเธอวันนี้เราใส่น้ำหอมกลิ่นนี้มา
อืม ก็ดม <chuckles>
คิดว่าไงอ่ะ
เออ
หอมไหม
หอมครับอืม
เออแล้วเธอว่าแต่เราว่ากลิ่นมันจางแล้วอ่ะเนี่ยตอนนี้เราใส่ใส่ใส่
แต่แต่ถ้าผู้หญิงทำอย่างงี้นะ พี่จะมีการจับ จับการจับต้องมียกเว้น
แต่พี่ซื่อบื้อไงตอนนั้น เรากำลังว่าพี่ซื่อบื้อพี่เป็นคนซื่อบื้ออยู่ไงนะตอนนั้น
อ๋อพี่ซื่อบื้อพี่ก็จะไม่ อะไรเหรอครับ อย่างเงี้ยเหรอ เออเนิร์ดๆอืม
แต่ว่าเราอ่ะเราก็ฉีดตรงนี้มาเหมือนกันนะเธอว่าตรงนี้กลิ่นมันชัดกว่าวะ
ให้เขาเข้าไปดม
อะไรอย่างนั้น
อา
มันก็ยิ่งผู้ชายซื่อบื้อยิ่งเจอ
เป็นการเป็นการ สาว ๆ ฟังไว้นะ เป็นการตั้งคำถามและให้เขาปฏิบัติตาม
อืม ใช่
จริง ๆ แล้วมันเป็นเหมือนคำสั่งนั่นแหละ นะครับ
ใช่
มันเป็นเหมือนคำสั่ง
แล้วเอ่อหลังจากเนี้ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราเปิดโอกาสให้เขาอะสามารถ
เข้าถึงได้
เข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นโดยที่ความจริง
เออซึ่งซึ่งเราไม่ต้องพูดตรงๆเนาะ
เดินใช่กันอืม
เราไม่ต้องแบบเฮ้ย เธอเอามือมาจับแปะฉันสิ อย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่เราไม่ได้บอกว่าเราไปจับมือแบบอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะแต่ว่าแบบเอ้ยเธอเธอว่ากลิ่นมันหายไปยังวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสร้าง
เออแต่เราแบบ เทสน้ำหอม อ่า
story นิดนึง
ถ้าผู้ชายไม่ได้แบบว่าซื่อบื้อเกินไปเขาต้องรู้แหละ
ถูกต้องถูกต้องแต่ถ้าซื่อบื้อเกินไปล่ะ
นะ เออ <chuckles> ซื่อบื้อเกินไปทำไม
<laughs> กลับบ้านบ๊ายบาย
<chuckles> ลาก่อนซื่อบื้อเกิน
บ๊ายบาย เออขนาดนี้
สอนไม่ไหว
ขนาดนี้ผู้หญิงทำอย่างนี้พี่พี่วิกรู้สึกไง
รู้แล้ว เราก็ต้องไปดมแล้ว
รู้แล้วป่ะ ดมแล้วยังไงต่อ
มันไม่ได้ส่งมือมาเราก็ต้องจับแขนมาแล้วจมูกถึงเนื้อแล้ว
พี่เดินเกมยังไง แล้วพี่เดินเกมไงต่อ
ก็ต้องจมูกถึงเนื้อไง
แล้วจะพี่จะจะมีเวไหนในการชวนเขาไปแบบไปต่อนอกรอบ
จะชวนทำไมล่ะ ถ้าเขาให้เราดมเราก็ดมตรงนั้นเลย
<laughs>
พี่ชอบ outdoor <laughs>
แรง
พี่ก็ดมตรงนั้นเลยเออสมมุติถ้าอยู่ในผับใช่ไหม
โอเค
ในร้านอาหารแล้วนั่งอยู่ใกล้ๆแล้วแบบ
อืม
เอ้ย น้ำหอมหนูยังหอมอยู่ไหม พี่ก็เข้าไปดมเลย
อืม
ดมของพี่คือจมูกติดคอเลย
นั่นน่ะสิ
หนวดโดนคอเลย <laughs> อ่ะ
นั่นไงล่ะเออ
ทีเนี้ยสำหรับผู้หญิง อ่ะ อย่างผู้ชายอย่างพี่อย่างเงี้ยที่บอกพี่
อืม
outdoor ได้เลย สามารถดมตรงไหนก็ได้เลย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยบรรยากาศสำคัญไหม
สำคัญ
อืม
รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส
ถ้า outdoor ไม่ยอมใช่ไหม
มันมัน มัน
ในร้านอาหาร
มันไม่เราคิดว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกมันไม่ใช่แบบว่าแบบ first date หรือว่า
อ่า
first sex ที่มีด้วยกันอะไรเงี้ยคิดว่าผู้หญิงมันจะมีความแบบว่า มีความ sensitive มีความ sentiment มีความอ่อนอ่อนไหวอ่อนโยนมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
เอ่อถ้าถ้าพูดถึงว่าแรกๆอะเนาะก็คงคิดว่า
เดทกันครั้งแรกๆ ครั้งหนึ่ง ครั้งสอง ครั้งสาม
บรรยากาศอะมันจะทำให้ผู้หญิง impress ได้อย่างเช่นเคยได้ยินมาว่าแม้แต่ผ้าปูเตียงอะ
อ่า
มันก็ทำให้บรรยากาศของการ
มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์ อ้าวเป็นสิ่งที่พี่สอนอยู่นะ
ของการมีอะไรกัน ใช่เปลี่ยนไปอย่างเช่นวันนี้ผ้าปูเตียงสีดำดุดันมาเลยสีแดงแบบเร่าร้อน
เออ มัน โอ้สีดำสีแดงนี่ร้อนเลยอ่ะ
สีชมพูนี่แบบ innocent
เออจะรู้สึกโรแมนติกค่อยๆเลื้อย
อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ค่อยๆเลื้อย จ๋ารู้ไหมว่าอันนี้พี่มีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์
อืม ค่ะ
Bed Bible Premium
อุ๊ยอยากไปจอยมากเลยอ่ะชอบ
เออ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่จะสอนผู้หญิงที่อ่อนหัด ผู้หญิงที่แบบประสบการณ์น้อยไร้เดียงสาจริงป่ะ <laughs> พี่มีบทเรียนหนึ่งที่พี่สอนเลยว่า
อุ้ย เหมาะกับจ๋ามาก เหมาะกับหนูมาก ใช่
เฮ้ย ผู้หญิงควรเลือกผ้าปูที่นอนสีไหนถ้าอยากเผด็จศึก
อืม
อ่ะ อย่างที่จ๋าบอกเลยสีแดงนี่คือมีพลานุภาพมาก
ใช่ อืม
เพราะมันปลุกอารมณ์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย
อืม อืม
สีดำจะทำให้แบบน่าค้นหา ดำดิ่งลงไปในห้วงของ
อืม
ความเสน่หา
แล้วบางทีอ่ะเอาอันนี้พูดตรงๆนะ เราอ่ะแม่งเทียบ color อะของเราว่า
เออ
เวลาอยู่ในผ้าปูเตียงสีอะไรแล้วสวยสุด
เราจะสวย โอ้โห อันนี้คือ advance กว่าคอร์สผมอีกนะฮะ
ฉัน ผิวฉันน่ะเหมาะกับสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนเขียวแล้วแบบกูผิวเด้งขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ก็จะสวยบนผ้าปูที่นอนสีเขียว
ก็จะสวยสุด ใช่อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบอีกอีกทริคหนึ่ง
น้องจ๋าเป็นนางพญางูเขียวนั่นเอง
ใช่
<laughs> อ่ะทีนี้นะครับพี่มีคำถามนิดนึงในฐานะผู้หญิง ส่วนไหนในร่างกายที่อยากโดนเล้าโลมมากที่สุดโอ้ลึกไปปะ
ไม่ไม่ไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะสมมุติถ้าหนูไปเดทแล้วแล้วหนูชอบผู้ชายคนนี้มาก
ส่วนไหน
อยากให้เขาพุ่งมาที่จุดไหนก่อน อันดับแรก
เราอะเอา
อันนี้เป็นความรู้ให้หนุ่มๆที่ดูด้วยนะ
เอาจริงๆเราจะบอกว่าเออเราอะมีมีจุดที่เรารู้สึกว่าแบบแบบอุ๊ยอุ๊ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จักรจีจักรจีจักรเดียม
อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้แต่ถ้ามันเยอะเกินไปตรงนั้นก็จะรู้สึกว่าแบบมันเกินมันไม่ได้มันเกินไปแล้วไม่ไม่ไหวแต่ว่า
เออเออเออ อันนี้คือจุดอ่อนของหนูจ๋านะฮะคือ
ใช่ คือคอ
อุ๊ย
เหมือนกันเหรอ
ที่เดียวกันเลย
<laughs> คือคอแต่เอาจริงๆบางทีแบบว่าเราเราเราก็รู้ว่าผู้ชายอ่ะนี่อันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังคือ
เราเป็นพวกคออ่อน อืม
<laughs> ผู้ชายบางคนอ่ะก็จะมีจุดไม่ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนอยู่แล้ว
ซึ่งผู้ชายที่ใส่ใจเรื่องเนี้ยควรจะต้องลองลอง test ซึ่งวิธีการ test เนี่ยก็คือการแบบการใช้ลมหายใจตัวเองสัมผัสในแต่ละส่วนเนี่ยแหละ
นี่ไง นี่ไงเป็นที่มาที่เวลาพี่เดทกับคนที่พี่ชอบอ่ะ
อืม อืม
พี่ชอบพาไปที่ผับหรือร้านที่ฟังเพลงแล้วเสียงเพลงดังๆ
พอพี่ได้กระซิบ <laughs> ใช่
เพราะเวลาคุยกันเราจะกระซิบไปถึงหูไง เราจะกระซิบที่ซอกคอเขาที่ใบหูเขา
อืม อืม
แล้วถ้าเขามีสีหน้าที่แบบเขินน่ะ แปลว่าอ่ะ
เออมันมันมันนิดนึงนะแบบแบบลมหายใจแบบ
มันใช่ละ อืม
เข้าออกเข้าออกแบบร้อนเย็นร้อนเย็นนะรู้สึก
นี่สาวๆฟังไว้เลยนะ เป็นเทคนิคนะ ที่เวลาเราอยากจะเทสเขาว่าเขารู้สึกกับเราหรือเปล่านะ
ใช่ ซึ่งผู้ชายแต่ละคนน่ะมันอาจจะไม่ได้ sensitive ในจุดเดียวกันบางคนต้นคอบางคนหน้าอก
แต่จ๋ารู้ไหมว่าส่วนใหญ่
ค่ะ
ใบหูติ่งหูซอกคอตรงเนี้ย ผู้ชายผู้หญิงจุดร่วมกัน
คล้ายๆกันอย่างเงี้ยเหรออ๋อเหรอ
ร่วมกัน มันคือจุดที่เรารู้สึกเซนซิทีฟร่วมกัน
อืม อืม
ดังนั้นถ้าสมมุติเราเข้าไปกระซิบถึงใบหูเขาหรือแบบเวลาตอนเราพูดแล้วริมฝีปากเราไปโดนติ่งหูเขานิดนึงเนี่ย
อืม
มันเหมือนการที่เรากระตุ้นนะ
อืมเนี่ยอยากรู้เรื่องนึง
มันกระตุ้น
อยากรู้เรื่องนึงจากพี่วิกมากๆเลยเพราะว่าเอาจริงๆพี่วิกก็คือแบบ love guru โอ้โหของของ love guru อีกทีนึง
ดูเท่มาก
เออแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าวันนี้อยากมาคุยด้วยเพราะว่าหวังว่าจะได้
ความรู้กลับไปด้วย
ความรู้กลับไปฝึกทำ
เราก็อยากได้ความรู้จากยูยูก็ได้อยากความรู้จากเราไปด้วย
โอ้ย เราก็มาด้วยความคาดหวังเต็มเปี่ยมอยากรู้ว่าแล้วพี่อะเคยมีสมมุติว่าดูแล้วว่าคนคู่ของเราอะเขาไม่ได้แบบมีอารมณ์ร่วมกับ foreplay มากๆจริงๆ
อ่า
เคยเจอปัญหานี้ไหมแล้วใช้เคยแบบหนักสุดที่พี่แบบพยายามทำเพื่อที่จะ impress ผู้หญิงสักคนหนึ่งอะให้เกิดความรู้สึกร่วมเนี่ยเคยทำถึงเบอร์ไหน
คืออย่างนี้นะ ในฐานะผู้ชาย แล้วพี่ว่าเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนหรือส่วนใหญ่เป็นเหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าเวลาเราอยากได้ใครแล้วเขายากอ่ะ
อืม
เราจะทำทุกวิถีทาง
เขายากเออเออ
ยิ่งถ้าสมมุติเราเดทกันไปจนถึงขั้นที่แบบเราเข้าไปอยู่ในห้องด้วยกันแล้ว แล้วเราต้องแบบมีการเล้าโลมเกิดขึ้นแล้วอะ
อืม แล้วเขาปฏิเสธไม่อืมยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหอันอันนั้นคือจุดไฟเลยนะ
เออ
จ๋ารู้ไหมว่าเวลาสมมุติถ้าผู้ชายเล้าโลมหรือผู้ชายถึงตัวแล้วแล้วผู้หญิงแบบ
อืม
อย่าไม่เอาไม่มันคือการที่แบบ
อย่าพี่วิทย์ยังไม่พร้อม
มันคือกระตุ้น
อย่างเงี้ย <chuckles> เออ
คำว่าอย่าของผู้หญิงหรือการบ่ายเบี่ยงอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบปั้มฉันสิปั้มฉันสิปั้มฉันสิผู้ชายจะได้ยินอย่างนั้น
อืม งั้นแสดงว่าเรา เราควรจะพูดประโยคนี้เปล่าวะแบบ
คือถ้าเราถ้าเราอยากให้เขาปั้มอ่ะ
เออ
เราก็จะพี่อย่าพึ่งพี่หนูอายพี่ยังไม่ถึงเวลาพี่อ่ะการปฏิเสธอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันจะทำให้ผู้ชายยิ่งปั้มยิ่งรุกยิ่งบุกคุณมากกว่าเดิม
อ่าอันอันนี้ ความรู้ใหม่มากๆอืม อืมอืมอืม
อืมมันจะ feel เหมือนเงี้ยเหมือนแบบขืนนิดนึงขืนนิดนึง
อืมแล้วถ้าเกิดสมมติว่า
แล้วมันจะสาแก่ใจ
อ่าสมมติว่า จ๋าอะ เจอผู้ชายที่เขาไม่ไม่พยายามที่จะแบบว่าเล้าโลมอะไรหรือว่าสร้างบรรยากาศอะไรเลยพี่คิดว่าใน ปริมาณแค่ไหนในในความพยายามแค่ไหนของผู้หญิงที่ทำแล้วดูยังยังรู้สึกว่ายังโอเคอยู่
สำหรับพี่นะ ที่พี่สอนเอาไว้นะอย่างอย่างเนี้ยพี่จะมีสอนในคอร์ส
อืม
Best Advanced Max จะมีบทหนึ่งที่จะสอนผู้หญิงให้เป็นจริตของฝ่ายรุกกับฝ่ายรับ
อืม อืม
สมมุติถ้าอยู่ไปเจอผู้ชายที่ไม่เล้าโลมเลยอ่ะ พี่จะตั้งชื่อผู้ชายพวกนี้ว่า
อืม
lazy man ตรงตัวเลยผู้ชายขี้เกียจ
เขาขี้เกียจจริงๆเหรอ
มันจะมีผู้ชายประเภทนี้ที่แบบชอบนั่งเฉยๆนอนเฉยๆแล้วโดนผู้หญิงปั้มมันก็เหมือนผู้หญิงบางคนที่ชอบให้ผู้ชายปั้มโดยไม่เริ่มก่อนนะ
อ่า
ผู้ชายก็มีเหมือนกันพี่จะตั้งชื่อว่า lazy man lazy man คือผู้ชายที่ชอบเป็นฝ่ายรับ
อืม
ดังนั้นถ้าคุณไปเจอผู้ชายแบบเนี้ยสมมุติถ้าจ๋าเป็นผู้หญิงที่เป็นฝ่ายรับเหมือนกันแล้วไปเจอผู้ชายรับเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ
บางที จ๋าต้อง turn pro
สมมติรักเขามากอะสมมติรักรักเขามากอะรักเขามากแต่เราแต่รับทั้งคู่
ใช่ไงถ้าคุณรักเขามากเนี่ยคุณต้อง คุณต้อง turn pro เป็นฝ่ายรุก ผมก็จะสอนเลยอย่างพี่จะสอนเลยอย่างในคอร์ส
อืม
Best Advanced Max เนี่ยพี่จะสอนเลยว่าผู้หญิงถ้าเคยเป็นรับมาก่อนแล้วอยากจะพัฒนาตัวเป็นรุกเนี่ย
อืม
คุณต้องจอยกับบทบาทต้องกลายเป็นนักบุกนักล่า
ลงชื่อลงชื่อที่ไหนคะคือ <chuckles> อ๋อโอ้เนี่ยอ๋อขอบคุณค่ะ
Best Advanced Max เหรอเดี๋ยวให้เรียนฟรี <laughs> แต่ถ้าสาวๆที่ดูอยู่อยากเรียนนะครับทักมาที่ ไลน์แอท
อืม
เทรนเนอร์วิค ได้เลยนะฮะใครแคปหน้าจอคอร์สนี้มาคลิปนี้มานะครับเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้พิเศษ
อืม
นะฮะ ผมจะบอกเลยว่าอ่ะวิธีการเล้าโลมเราจะเริ่มยังไงเราจะบุกเขายังไงนะฮะ
อืม
เพราะเท่าประสบการณ์ชีวิตเท่าที่ผมเรียนรู้มาเนี่ยผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกัน ผู้ชายเนี่ยถ้าสมมติเขาเป็นแบบรับอะจะให้เขาเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายรุกมันยากมากต่อให้รักหรือไม่รักก็ตามมันไม่เกี่ยวกับความรักแต่ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเป็นเพศที่ flexible อะเข้าใจป่ะมันสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง
ผู้หญิงเสียสละด้วยป่ะเอาตรงๆอ
ใช่ผู้หญิงเวลารักใครอะสมืมุติสิ่งเนี้ยฉันไม่เคยทำมาก่อน
ม อืม
แต่เพราะว่าฉันรักผู้ชายคนนี้ฉันสามารถเปลี่ยน มาทำได้
อืม
เพื่อให้เขารักฉัน จริงป่ะ
ไม่รู้สิ
ไอ้ ไรเดียงสาไปอีกนะฮะ
<laughs> ไม่เคยอ่ะ <laughs>
เออแต่จริงๆนะเท่าที่ประสบการณ์ในทุกวันนี้ที่ทำคอร์สออนไลน์ขายนี่คือขายผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่มาเรียนเพื่อที่จะให้ผู้ชายรัก
ค่ะ
มาเรียนเพื่อที่จะทำให้ความรักยืนยาวรักษาความสัมพันธ์
ใช่ผู้หญิงจะเป็นฝ่ายเป็นเป็นเหมือนกับว่าเราเราก็จะมีเซนส์ของความเป็นแบบว่าผู้พิทักษ์ความรักอะเนอะเออ
อืม ผู้หญิงเป็นอย่างเงี้ย มีการเลี้ยวมีการซิกแซกมีการโอนอ่อนผ่อนตามแต่ผู้ชายมันจะตรงๆอย่างเงี้ย
อืม เนอะ อืม
อ่า ดังนั้นบางอะไรบางอย่างที่แบบว่า
อะไรก็ได้
ต้องปรับผู้หญิงมักจะเป็นฝ่ายที่ปรับก่อน
อืม อืม
พี่ก็เลยขายคอร์สได้จนทุกวันนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ พูดมาถึงเรื่องนี้แล้วมันสำคัญ
อืม
สำหรับน้องจ๋าเนี่ย เซ็กส์มีความสำคัญไหมกับคู่รัก
เรียกว่าถ้าถ้าถ้าเกิดสำหรับเราอะนะคะคือเรามองว่าเซ็กส์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันความสัมพันธ์มัน strong ขึ้นมากกว่าแต่ว่า
อืม อ่ะ อย่างยกตัวอย่างนะ สมมุติถ้าจ๋าจะเลือกใครสักคนมาเป็นแฟนเนี่ย ต้อง test ก่อนไหม <chuckles>
test ก่อนไม่ได้แต่ test แล้วไม่ดีแล้วเลิก
จริงว่าต้องเป็นแฟนก่อนแล้ว test เหรอ
<laughs> test แล้วไม่ดีแล้วเลิกอาจจะมี
เอางี้ test ก่อนเป็นแฟนหรือเป็นแฟนก่อนแล้ว test
เป็นแฟนก่อนแล้ว test
อ่า
และถ้าไม่ดีอ่ะ
แล้วถ้าไม่ดีอ่ะ
ก็หาเรื่องเลิก <laughs>
<laughs> คือถ้าว่าโอ๊ยไม่ใช่แล้ว มันไม่ดีมันไม่โดนใจ
เออก็หาเรื่อง ก็หาเรื่องอื่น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 เพราะผู้หญิงไทยมันไม่ค่อยพูดตรงๆ
หาเรื่องเลิก แต่คือยังไงต้องต้องต้องแบบเป็นแฟนก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะผู้หญิงไทยยังไม่ค่อยไม่ค่อยพูดตรงๆเราเราจะเป็นคนที่แบบว่าส่วนใหญ่ก็ก็มักจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามันไม่ใช่
อ๋อ งั้นแปลว่าเราต้องเป็นฝ่ายเทผู้ชายก่อน
อืม <laughs> เดี๋ยวไม่มีใครยุ่งคบด้วยเลยนะเนี่ยไม่แต่ว่าเราเราคิดว่าสำคัญไหมสำคัญแต่ว่าในสังคมไทยอ่ะมันยังเป็นสิ่งที่คนไม่สามารถออกมาพูดว่ามันสำคัญ
<laughs> เออ พูดไม่ได้
สำอีเวนผู้ชายนะแม้แต่ผู้ชายยังไม่สามารถบอกว่าน้อยคนนะที่จะบอกว่าฉันเลิกกับเขาเพราะเซ็กไม่ดีมันดูเป็นคนไม่ดีขึ้นมาทันทีมันดูเป็นคนแบบ
นะ เออ เออ มันดูมันดูเป็นคนก้านโลกอะไรอย่างเงี้ยป่ะเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัวมันดูแบบว่าเป็นเออก้านโลก
เฮ้ย แต่จริงๆผมอยากจะบอกผู้หญิงทุกคนเลยนะ มันไม่เกี่ยวกับความเห็นแก่ตัว
อืม
นะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราจะเป็นแฟนกับใครสักคน หรือเราจะคบไปในระยะยาวจนถึงขั้นเป็นผัวเมียหรือแต่งงานเนี่ย เรื่องนี้เราต้องเทส
ความจริงควรจะต้องคุยกัน
มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องอดทน เพราะถ้ามันเข้ากันไม่ได้แต่แรกมันคือเข้ากันไม่ได้
เราจะใช้วิธีคุยกันก่อนถ้าเกิดสมมติว่ามันคุยกันแล้วแล้วแบบว่ามันไม่สามารถ
อืม
fine tune หรือปรับจูนในสิ่งที่มันต้องการตรงกันได้จริงๆอ่ะก็ another story
คุยไม่พอจ๋าสำหรับความคิดพี่นะพี่คิดอย่างนี้
ค่ะ
มันเหมือนเวลาเราไปซื้อรองเท้าหรือซื้อรถอะ
อ่า
รองเท้าถ้าเราไม่ลองแล้วเราซื้อมาเลยอะกัด
ก็จริง
กัดแล้วสุดท้ายต้องทิ้งอยู่ดีใส่ยังไงก็กัด
ก็จริง ก็จริง
หรือรถอย่างเงี้ยเราไม่ test drive ก่อนอย่างเงี้ย
อืม
เราไปขับแล้วมันไม่โอเคไง
อืม อืม
นั่งนึ่งพวงมาลัยมันจับแล้วไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่
แต่แต่ในความ
แฟนก็เหมือนกัน
ใช่ในมุมจ๋านะคุยหมายความว่าถ้าลองแล้ว
อ๋อลองแล้วแล้วไม่ใช่แล้วคุยก่อน
ลองแล้วแล้ว ใช่แล้วก็คุยคุยปรับเอ๊ะฉันว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องมีเวในการในการ
แต่พี่เคยเจออย่างนี้นะเคยเจอแบบว่าลองแล้ว
ยังไงยังไงอยากรู้ <laughs> เออ
อันนี้สาว ไม่ไม่ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเขารู้ตัว
ไม่เออไม่ต้องบอกเป็นใครอะเพื่อนเล่าเพื่อนเล่ามาอะ
มีครั้งหนึ่งมีครั้งหนึ่งลองแล้วแล้วไม่ใช่ แล้วเขาพอเช้ามาเขาบอกพี่หนูแค่ขำๆเจ็บอ่ะ
เออน่าสงสารอะเอ็นดู
เจ็บอ่ะหนูแค่ขำๆอ่ะ
<laughs> โอ้
จริงๆเราต้องเป็นคนพูดไงคำเนี้ย
ใช่ไงแต่ความจริงอะเดี๋ยวอันเนี้ยอยากจะมาคุยกับพี่วิกเรื่องนี้เหมือนกันเพราะมีคนพูดใจ
เอาไว้เทปหน้าไหม
เอาไว้เทปหน้ามีคน
เทปหน้าเรามาคุยกันเรื่องว่า
มี
เฮ้ย
มีคนพูดประเด็นนี้เยอะมาก
ครั้งแรก ไม่ใช่ว่าครั้งแรกที่มีเพศสัมพันธ์นะแต่ครั้งแรกกับคนคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เราควรยื้อดึงเชงแค่ไหน
ก่อนที่จะเกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้น
แล้วพอ พอหลังจากมีอะไรไปแล้วเราควรปฏิบัติตัวยังไงนะ
ทำตัวยังไงดีนะไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป
อ่ะ งั้นสัญญาแล้วนะเทปหน้าเราจะมาเจอกัน
สัญญาค่ะพี่ชายสุดที่รัก
<laughs> เฮ้ย วันนี้นี่พี่มีของเล่นอยากให้จ๋าลองเทส
อุ้ยเอามาเลยตายละ
เป็น จะบอกเลยว่าเป็น เป็นของเล่นใหม่จาก Club Gig นะฮะมันเป็น Love Card
<laughs> แท็บ โอ้
Love Card ในที่เนี้ย นี่นี่ดูนะครับ อันนี้นะฮะ Love Card ของ Club Gig เลยนะฮะ เป็น Product ใหม่ของเราเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นการ์ดที่เหมาะสำหรับคู่รักเอาไว้เล่นกันได้ เวลาเราอยากจะแบบเปิดใจคุยกันเรื่อง
ให้มันแฟนตาซีขึ้นอ่ะ
อ่ะสมมุติ สมมุติเราอยากเปิดใจคุยกันเนี้ย แต่เราไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆเนี้ยเออ
ฮะ โอเคโอเค
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะลอง
อ่ะเดี๋ยวลองลองลองขอลองหน่อยสิคะ
ลองเล่น ลองเล่นนะฮะ ลองให้น้องจ๋าเลือกมาใบหนึ่งอ่ะ
เราต้องทำ
มัน มัน มันมีสองด้านไม่เหมือนกันด้วยนะ
เอาจริงดิ
ถ้าสีแดงไว้เล่นกับคู่รัก ถ้าสีชมพูไว้เล่นกับเพื่อน อ่ะเอาสีแดงก่อน
อ๋อเหรออ่ะอ่ะสิ
อ่ะน้องจ๋าลองเลือกไปหนึ่งใบ อ่ะ หนูอ่านเลย หนูอ่านเลย
ลองเธอคิดเธอคิดว่าเราควรลองเล่นอะไรใหม่ๆเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นไหมคะว่าบ้างไหมอะ
อ่ะ อ่ะ อันเนี้ยเกมเนี้ยสาวๆเวลาซื้อ Love Card ไปเนี้ยคุณสามารถไปเล่นกับแฟนหรือสามีคุณได้
อืม
สมมุติว่าเรามีเซ็กกันมานานไง
อ่า
อยู่กันมาสิบ ปี ยี่สิบ ปีเงี้ย บางทีมันเบื่อ มันอยากจะลองความแปลกใหม่ แต่ไม่กล้าพูดกับแฟนตรงๆ
อืม
ก็แบบว่าเล่นเสี่ยงทายไง
ก็จริงมันมันเป็นมันเป็น
เออลองดูเนี่ย อย่างจ๋าดึงไปอย่างเงี้ย เรา เรามีอะไร
บางที no idea เนอะอันนี้จะช่วยอืม
ที่อยากลองไหม เราไม่กล้าถามเขาตรงๆ อันเนี้ยเราจะช่วยได้ให้เรากล้าที่จะถามเป็นการเล่นเกม
เขาขายที่ไหนนะ
Club Gig เลยฮะ
อืม
สนใจติดต่อมาได้เลยที่ไลน์แอด
แพงไหมอะ
ไลน์ แอด Club Gig
รออ๋อโอเค
เออแพงไหม
เดี๋ยวให้
สอบถามราคาได้ที่แอดมินเรานะฮะ
โอเค
อันไหนขอลองอีกแผ่นหนึ่ง
อ่ะแบบเพื่อนบ้างอ่ะ
อ่ะ แบบเพื่อนสีชมพู เพื่อนสามารถไปเล่นในวงเล่าในวงสนทนาใช่
นี่นี่ดีสำหรับในวงเล่ามากเลยนะแบบว่าเวลา no idea ที่จะเล่นอะไรเนี่ยอะ
อ่ะอ่ะแบบเพื่อนคือ
เธอคิดว่าอะไรคือจุดแข็งที่สุดของความสัมพันธ์ของเรา
อ๋อ จุดแข็งที่สุดก็คือจุดนั้น
<laughs> ในความสัมพันธ์ของเราสิวะ
เออ ก็คือความจริงใจไงโห ยังพูดไม่จบเลย
อ๋อโอเคโอ้พี่ชาย
นี่ก็คิดไปไกลเลย นะฮะ ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับ Love Card ของ
ดี มากค่ะ
Club Gig นะครับ ใครสนใจสามารถทักมาได้เลยที่ ไลน์ แอด Club Gig นะครับ เราจะมีอย่างนี้ เล่นกับเพื่อนก็ได้ เวลาเราไปปิกนิก ไปแคมป์ ไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือถ้าเราอยากจะแบบอยากเปิดเผยความในใจกับแฟนในเรื่องบนเตียงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
สีชมพูจะเป็นด้านที่เป็นข้อความที่เราไว้เล่นกับเพื่อน สีแดงคือเราไว้เล่นกับคนรักนะครับ สนใจถามมาได้เลยที่ ไลน์ แอด Club Gig
อืม
ไหนๆก็ได้น้องจ๋ามาเป็นแขกรับเชิญแล้ว ซึ่งมีคำถามหนึ่งที่อยากรู้มาก
อืม
เพราะว่าตั้งแต่รู้จักน้องจ๋ามาหรือได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเนี่ย
อุ้ย
เออ เขาบอกว่าน้องจ๋าเด็ด
อุ้ย
ก็เลยอยากจะตั้งคำถามว่า เฮ้ย ไอความเด็ดของน้องจ๋าเนี่ย มีเคล็ดลับอะไรที่สมมติเวลาเราชอบผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะสามารถเอาชนะใจเขาได้
อื ม ความจริงอะความเด็ดมันไม่ใช่เรื่องลีลาเลยนะคะความเด็ดอะมันคือ
เออ
การที่เรารู้จักเขาได้ดีพอ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคน type ไหน
อืม
ต้องการอะไรเรารู้สิ่งที่เขาต้องการแล้วเราสามารถ ตอบในสิ่งที่เขาต้องการได้อะและสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้เขาได้เนี่ย
อืม อา
เนี่ยคือสิ่งที่คิดว่าเป็นเคล็ดลับมัดใจ คนที่อยู่ข้างเรา
ก็คือเอาง่ายๆ คือเราต้องศึกษาให้รู้จักความต้องการของเขา
ศึกษา
และถ้ามันตรงกับสิ่งที่เราชอบ
ใช่
เราก็ present สิ่งนั้นไป
ใช่แต่ว่าแบบถ้าจะรู้อยากรู้ลึกกว่านี้มันก็คงจะต้องมานั่งเรียนรู้กันนะเนาะเพราะ
มาเรียนกับพี่ได้ พี่มีคอร์สชื่อ
ใช่
On Advanced Remix
ใช่เพราะอย่างแบบอย่างที่บอกไปว่าบางทีเราเราเห็นพี่วิกอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าพี่วิกอะสยิวจุดไหนจุดคอหน้าอกหรือว่าต้นขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ หมดเลยหมดเลย <laughs>
<laughs> คือเอาจริงว่าเราเราก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และและการที่เป็นผู้หญิงที่รู้จักสังเกตและให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะสร้างเสน่ห์
จะทำให้ผู้ชายติดใจเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่มันคือทริคทั้งหมดเลยอืม
อืม นี่ไง ผมถึงบอกว่าวันนี้ผมเลือกแขกรับเชิญมาถูกคน <laughs> ถูกคนจริงๆ
แล้วก็ค่ะ
อ่ะไหนๆน้องจ๋าก็มาแล้ว วันนี้ผมมีของที่ระลึกจะมอบให้น้องจ๋า
ค่ะ
ซึ่งผมจะบอกเลยว่าของสิ่งเนี้ย เหมาะกับน้องจ๋ามากๆ เหมือนคิดมาเพื่อน้องจ๋าเลยนะฮะ
อุ้ย
ไม่ใช่อะไรนะครับ น้ำหอมเทย่านะฮะ สีชมพูกลิ่น Pink Lover
ขอบคุณค่ะ
ทำไมพี่ถึงเลือกกลิ่นนี้ให้จ๋ารู้ไหม
ไม่รู้เลยเพราะเรา innocent
เพราะมันเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่ที่สุดในแบรนด์เทย่า
โอ้
แล้วมันเป็นกลิ่นที่เวลาผู้หญิงฉีดเนี่ย ผู้ชายเดินตามอะ ผู้ชายจะรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูด
อืม จะเดินตามยิ่งกว่านี้เหรอคะพี่วิโอ้ทำไงดีอ่ะ
โอ้ยิ่งกว่านี้ สมมุติวันนี้มีเดินตามสามคนจะกลายเป็นแปดคน
โอ้
<laughs> อ่ะรับไว้หน่อยรับไว้หน่อยฉีดได้เลยคืนนี้นะฮะเทย่ากลิ่น
ฉีดเลยละกันขอบคุณค่ะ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 
Pink Lover
เอาจริงๆเมื่อกี้ก็แอคไปอย่างนั้นแหละเพราะเมื่อกี้อะแอบไปดมกลิ่นมาแล้ว
แอบดมแล้วแล้วให้เลือกแล้วจ๋าเขาเลือกอันนี้
แล้ว เอาจริงๆอันนี้คือกลิ่นนี้มันถูกจริตมากๆอันนี้
อืม
ขอเชียร์จริงๆนะกลิ่นนี้ต้องกลิ่นนี้เท่านั้นถ้าอยากจะได้แบบความยั่วเยความน่ารัก
ครับ นะ ความยั่วเยยั่วยวนที่แบบอยากเข้าหาอยากอยู่ใกล้
เออความแบบว่าอืม
แล้วจะเอาอันนี้ไปใช้ด้วยที่จ๋าบอกที่แบบว่า เทสน้ำหอมตรงซอกคอเออ
ใช่ใช่ใช่แล้วจะบอกขอขออีกนิดนึงได้ไหมคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อะค่ะจุดที่ฉีดน้ำหอมแล้วสำหรับเราอะเราคิดว่ามันได้ผลที่สุด
อ่านี่นะฮะ
กับการไปเดทนะคะ
อืม
ตรงนี้
อ่ะไหนๆแล้วจ๋าฉีดเลย
โอ้ยฉีดให้ดูเหรอคะ
ฉีดเลย
เราจะเป็นคนที่จุดที่มันจะทำให้น้ำหอมอยู่ได้นานแล้วก็อยู่ได้แบบว่ากลิ่นฟุ้งกระจายอะค่ะเราจะฉีด ซอกคอ
อ่า อ่า
แล้วก็ตรงนี้ค่ะแค่สอง แค่นี้ค่ะทั้งคืน
เนี่ยได้กลิ่นละ
ทั้งคืนบอกเลยว่า
เนี่ยได้กลิ่นละ
สองทุ่มยันตีสอง
อืม
เป็นไงเพราะมันเป็นมันเป็นจุด
ติดสิบถึงสิบแปดชั่วโมงเลยของผมอะ
ชีพจร ใช่จุดจุดชีพจรเขาบอกว่ามันจะทำให้กลิ่น
บอกเลย อืม
ฟุ้งกระจาย
แล้วตัวนี้นะ ยิ่งเหงื่อออกยิ่งหอม
หอมมากจริง
ใช่ หอมจริง
หอมมากเลิกถูกกลิ่นมาก
งั้นคืนนี้ไปต่อได้แล้วนะ
หอมเนอะ ได้เลยไปด้วยกันไหม
เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน <laughs>
<laughs> ไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้อะสิเออ
เออ เดี๋ยวพอตอนเช้าจ๋าบอกหนูแค่ขำๆ
ใช่ อันนั้นไม่ใช่ฉันนะคะ
ไม่ใช่ฉัน
คนอื่นนะคะไม่ใช่ฉันนะคะ
ไม่ใช่ฉันอ่ะ โอเคครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องจ๋ามากๆนะครับแล้วถ้าใครชอบน้องจ๋าหรือมีคำถามอยากถามน้องจ๋านะฮะ
ขอบคุณค่ะ
พิมพ์เข้ามาได้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวรับปากเลยว่าอีกไม่ช้าไม่นานจะชวนน้องจ๋ากลับมาอีก
ได้เลยเรามี
ในหัวข้อที่เราพูดไว้เมื่อกี้
ใช่
นะ
ได้เลย
รับรองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสนุกมากๆเลย วันนี้ขอบคุณน้องจ๋ามากๆ ใครที่อยากเรียนคอร์สออนไลน์กับผม หรือสนใจน้ำหอมเทย่า หรือสนใจ Love Card จาก Club Gig นะครับ ก็ทักมาได้เลยที่ ไลน์ แอด เทรนเนอร์วิค หรือ ไลน์ แอด Club gig ก็ได้นะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรัก แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย